จดหมายแรกจากคุก ผู้กำกับโจ้นอนคุกคืนแรก เครียดหนัก ร้องขอปากกากระดาษ เขียนจดหมายถึงครอบครัว เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2564 นายอายุธ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงการควบคุมตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ที่ถูกนำตัวเข้าฝากขังยังเรือนจำกลางพิษณุโลกว่าช่วงแรกผู้กำกับโจ้มีอาการเครียด แต่ทางกรมราชทัณฑ์จัดเตรียมนักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยาและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจ พร้อมตรวจเช็คสภาพอาการทางจิต ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาพบว่า ผู้กำกับโจ้เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น สามารถรับประทานอาหารได้ และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด เพื่อเข้าสู่กระบวนการการกักตัวของทางเรือนจำเป็นเวลา 21 วัน โดยการปฏิบัติและควบคุมดูแลผู้กำกับโจ้ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าผู้ต้องขังคนอื่นๆ อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน หลังจากผู้กำกับโจ้เข้ามาภายในเรือนจำแล้ว ได้ร้องขอกระดาษและปากกา เพื่อเขียนจดหมายถึงพ่อแม่และญาติ ซึ่งกรมราชทัณฑ์จัดหาให้ตามระเบียบ และจะนำจดหมายดังกล่าวไปตรวจสอบถ้อยคำต่างๆ ก่อนนำส่งให้ตามขั้นตอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย